ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมเชื่อว่าปัญหาหนึ่งของคนที่อยู่กับครัวคุณพ่อครัวคุณแม่บ้านทั้งหลายก็คือเรื่องของมีดใช่ไหมครับเดือนหนึ่งอาจจะหมดมีดไปหลายเล่มวันนี้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นจะหมดไปครับเจ้าเครื่องนี้มีชื่อว่า Amazing Cut หรือว่าที่ลับมีดมหัศจรรย์ครับนำเจ้ามีดเนี่ยนะครับสอดเข้าไปที่ วัสดุที่จะเป็นเหล็กกล้าแล้วก็รูดเจ้ามีดเนี่ยนะครับ ไปทางลูกศรมาดูความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเพียงคุณวางมีดลงไปเบาๆครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ นี่คือความเรียบของเจ้าขนมปังที่ถูก ผ่านกระบวนการจากเจ้า Amazing Cut ครับเพียงท่านผู้ชมโทรมาในขณะนี้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์สายด่วนอันอามีน ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า เราขายเพียงในราคา สองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นท่านผู้ชมที่โทรศัพท์เข้ามาเพียงสิบสายแรกนะครับเรามีกระเป๋าลดโลกร้อนจากรายการเมนูสดะส่งมอบให้กับท่านผู้ชมพร้อมกับเจ้า Amazing Cut นี้ทันทีรีบโทรมาครับของมีจำนวนจำกัดวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับอันอามีนสินค้าคุณภาพจริงใจซื่อตรง